สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นม.2 ของครูทุกคนนะคะ และวันนี้เรามาเจอกันในคลิปที่ 4 ค่ะ วันนี้นะคะครูสอนเองนะคะ ไม่ใช่อาจารย์ฝึกสอนนะคะมาสอนนะ แต่อาจารย์ฝึกสอนทำสไลด์มาให้นักเรียนนะคะ ดูสีสันสวยงามน่าดูคลิปที่ 4 นี้จริงๆเลยนะคะสำหรับคลิปที่ 4 ค่ะเด็กๆ เป็นคลิปที่เราจะสอนหลักไวยากรณ์นะคะ ต่อเนื่องจาก เรื่องที่เราเรียนกันมานะคะ นักเรียนต้องทำความรู้จักกับมันก่อน แต่ ก่อนที่จะดูคลิปที่ 4 นี้ครูขอย้ำเตือนนะคะ เรื่องของการดูคลิปให้จบนะคะ หลังจาก 3 คลิปที่ปล่อยออกมาอาจจะมีปัญหาเรื่องของการฟังไม่ครบนะคะ แล้วทำให้นักเรียนเนี่ย ส่งงานไม่ครบหรือไม่ตรงต่อเวลา เพราะฉะนั้น คลิปที่ 4 นี้นะคะ ครูสอนเองนะคะ แล้วก็จะชี้แจงนะคะรายละเอียดในคลิปจนกระทั่งสอนจบ ขอให้นักเรียนติดตามฟังนะคะจนจบด้วยค่ะ เอาละค่ะ มาดูหลักไวยากรณ์เรื่องเกี่ยวกับ adjective กับ adverb นะคะ เรื่องนี้นะคะเราเรียนกันไปตั้งแต่เทอมที่แล้วนะคะ แต่อาจจะไม่ลงลึก เพราะมันเป็นหนึ่งใน part of speech หรือหน้าที่ของการคำที่นักเรียนควรจะรู้นะคะ adjective คือคำคุณศัพท์ ส่วน adverb ก็คือกริยาวิเศษ นักเรียนพอจะแยกออกกันไหมคะว่า ตัวไหนเป็นคำ adjective และตัวไหนเป็นคำ adverb ไปดูกันเลย ตอนนี้นะคะนักเรียนจะเห็นจากหน้าจอว่ามีคนคนหนึ่งนะคะทำเครื่องหมาย question mark ขึ้นมานะคะ งงว่าเราจะเติม adjective เมื่อไหร่หรือจะเติม adverb เมื่อไหร่ดี เมื่อไหร่ใช้กับคำคุณศัพท์ เมื่อไหร่ใช้กับคำกริยาวิเศษ นักเรียนลองดูตัวอย่างประโยคนี้ค่ะ ครูบอกว่า he is a จุดๆ walker ครูมีรูปให้ดูด้วยค่ะ ผู้ชายคนนี้ค่ะ เขาจุดๆ walker คือคนเดิน นะคะ นักเดิน หนูคิดว่าคำนี้ควรจะเติมอะไรระหว่าง slow กับ slowly คะ ให้เวลาคิดแป๊บหนึ่งนะคะ ถูกต้องเลยค่ะสำหรับคนที่ตอบไวพอครูกดปั๊บรู้เลยนะคะ เพราะเราเรียนกันไปตั้งแต่เทอมที่แล้วนะคะ เรามาทบทวนกันอีกรอบหนึ่ง ใครที่ตอบคำว่า slow เป็นคำตอบที่ ถูกต้องค่ะ และนักเรียนตอบครูได้ไหมคะว่าเหตุผลที่ตอบคำว่า slow เพราะอะไร แน่นอนสิคะคำว่า slow แปลว่าช้า เป็น adjective หรือเป็นคำคุณศัพท์ที่ขยาย คำนามที่ตามมาด้านหลังคำว่า walker นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยรู้ได้ไงว่า walker เป็นนามลูก ถูกต้องแล้วค่ะ walker เป็นนามนะคะ เพราะมี a มาขยาย walker อีกทีหนึ่ง เพราะฉะนั้น article นำหน้านาม adjective ก็ต้องนำหน้านามอีกทีหนึ่ง slow จึงกลายเป็นคำ adjective ค่ะ และอีกนิดนึงที่ครูอยากให้ดูคือมี verb to be อยู่ในประโยคคำว่า is ด้วย เห็นไหมคะนักเรียนไม่ยากเลย มาดูประโยคที่ 2 ค่ะ He walks นักเรียนควรเติมอะไรคะ ระหว่าง adjective กับ adverb slow หรือ slowly คะ ถูกต้องค่ะ นักเรียนเก่งมาก แน่นอนค่ะ เหลือตัวสุดท้ายคำว่า slowly เพราะอะไรตอบครูได้ไหมเอ่ยทำไมถึงตรงนี้เป็นตำแหน่งของ adverb ก็ใช่แล้วล่ะค่ะ เพราะว่า adverb เนี่ยครูเคยสอนแล้วว่ามันจะขยายได้ทั้งหมด 3 ขยาย คือ 1. ขยายกริยาในประโยค เขาเดินเดินอย่างไร เดินอย่างช้าๆ และ 2 คำว่าที่เป็น adverb เนี่ยจะขยายคำวิเศษนะคะ เช่นครูบอกว่า เช่นครูบอกนะคะ he walks very slowly นะคะ adverb ยังขยาย adverb ด้วยกันเองได้ด้วย เขาเดินเดินอย่างไร เดินอย่างช้า ช้าอย่างไร ช้ามาก เห็นไหมคะนักเรียน มันขยายได้ตัวของมันเองก็ได้ด้วย เราไปดูในบทเรียนกันดีกว่านะคะครูทบทวนในบทเรียนที่เราเคยเรียนกันมาแล้วนะคะ ซึ่งอันนี้นะคะ เรื่องนี้เราจะออกสอบกลางภาค หลังจากโรงเรียนเปิดนะคะ ขอนักเรียนทบทวนเรื่องของสิ่งที่ครูสอนในคลิปวิดีโอนะคะ เพราะว่าเรื่องนี้ครูจะสอบข้อสอบกลางภาคของเราเมื่อเราเปิดเรียนมานะคะ เดี๋ยวครูจะนัดแนะอีกทีว่าจะสอบวันไหนนะคะ เอาละค่ะ มาดู adjective อีกหนึ่งรอบนะคะ adjective คืออยู่ตำแหน่งไหนบ้างในประโยค 1 มันจะอยู่หลัง verb to be แล้ว verb to be มีอะไรบ้าง verb to be ก็จะมี is am are was were been be being นะคะ ตัวอย่างเช่น Mark is a good worker. Mark is a good worker. นักเรียนเห็นที่ครูไฮไลท์สีแดงไหมคะ ไฮไลท์สีแดงนั่นหมายความว่าเป็นคำ adjective รู้ได้ไงเป็น adjective เพราะมันอยู่หลัง verb to be ค่ะ เห็นไหมคะ verb to be ตัวนี้ก็คือ is และอีกอย่างหนึ่งมันอยู่หน้านามด้วย เห็นนักเรียนเห็นคำว่า worker ไหมรู้ได้ไงว่าเป็นคำนาม เพราะมี a มาขยายคำว่า worker อีกทีหนึ่ง อันนี้ครูทบทวนให้เนาะ ต่อไปค่ะ ข้อที่ 2 รู้ได้ไงเป็น adjective เพราะมันอยู่หน้าคำนามค่ะ Taylor Swift is a careful driver. Taylor Swift is a careful driver. เห็นไหมคะคำว่า careful เป็น adjective เพราะมันอยู่หน้าคำว่า driver แล้วรู้ได้ไงว่า driver เป็นนาม เพราะมันมี article a an นี่เห็นไหมคะ อยู่ ถ้านักเรียนเอานิ้วปิดคำว่า careful มันก็คือ Taylor Swift is a driver พอเอา careful มาขยาย driver เพราะฉะนั้น careful เป็นคำคุณศัพท์แน่นอนค่ะ ต่อไปค่ะนักเรียนดูอย่างที่ 3 มันจะอยู่หลัง linking verb linking verb ก็คือกริยาที่มีความเทียบเท่ากับ verb to be ตัวอย่างเช่น My grandmother looks sad after funeral. My grandmother looks sad after funeral. Funeral คืองานศพค่ะนักเรียน คำถามค่ะ linking verb คืออะไร คือกริยาเทียบเท่า verb to be นะคะ เป็นพวกverb ที่เป็นการรับรู้ตัวอย่างเช่น look, smell, sound, taste, like, become, get พวกนี้นะคะ พวกนี้เป็น linking verb ทั้งสิ้น ในประโยคนี้คำว่า looks เป็น linking verb ถ้าครูไม่พอใจใช้ looks ครูใช้ verb to be ตัวไหนแทนได้คะ ตอบได้ไหมเอ่ย ถูกต้องค่ะ ก็คือคำว่า is นั่นเอง เนื่องจากประธานเป็นเอกพจน์บทที่ 3 กริยาก็ต้องเป็น verb to be ที่เป็นเอกพจน์ด้วย เพราะนั้นตรงนี้เป็น is นะคะ My grandmother is sad เหมือนกันเลยค่ะเด็กๆ เพราะนั้น sad อยู่ตามหลัง linking verb sad จึงเป็น adjective ค่ะ ถ้าเร็วไปนะคะนักเรียนสามารถกรอกลับมาดูได้ที่ไหนเมื่อไหร่ยังไงก็ได้นะคะ ได้ทุกที่ทุกเวลาข้อดีของการเรียนแบบออฟไลน์นะคะ เอาละค่ะ มาดู adverb บ้าง เมื่อกี้นี้ครูพูดคร่าวๆไปในสไลด์แรกๆแล้วว่า adverb จะขยายได้ 3 ขยาย ขยายที่ 1เขาเรียกขยาย verb ตัวอย่างเช่น The story ends happily. The story ends happily หมายความว่าไง ประธานก็คือ the story ends คือ verb จบแค่นี้ก็ได้ แต่ครูเอา happily มาขยาย ends เพราะครูต้องการสื่อว่าหนังเรื่องนี้นะคะ จบจบอย่างไรล่ะ จบอย่างมีความสุข เพราะนั้น happily ขยายคำว่า ends ค่ะ ข้อที่ 2 ค่ะ นอกจากขยาย verb แล้วยังขยาย adjective ได้ด้วย adverb ขยาย adjective ดูตัวอย่างค่ะ The water was extremely cold. The water was extremely cold. นักเรียนเอานิ้วปิด extremely ค่ะ ก็จะได้เป็น the water was cold ครูบอกแล้วว่า adjective จะอยู่หลัง verb to be เพราะนั้นคำว่า cold อยู่หลังคำว่า was cold เป็น adjective แน่นอนค่ะ แต่เขาบอกว่าน้ำเนี่ยเย็น เย็นอย่างไรล่ะ มี extremely มาขยายเย็นมาก เห็นไหมคะคำว่า extremely เป็น adverb มาขยาย adjective เห็นไหมคะนักเรียน ยากไหมเห็นไหมคะ นี่คือสิ่งที่ครูอธิบายไปโยงเส้นตามนี้เลย ต่อมาค่ะ ข้อ 3 adverb ยังขยาย adverb ด้วยกันเอง ตัวอย่างเช่น Please do not speak too fast. Please do not speak too fast. หมายความว่าไง เอ้ย อย่าพูดเร็ว กรุณาอย่าพูดเร็วนะคะคำว่า speak เป็น verb นะคะ มีคำว่า fast เป็นตัวมาขยาย speak ว่า กรุณาอย่าพูด พูดอย่างไร พูดอย่างเร็ว เร็วอย่างไรล่ะ ก็เร็วมาก เพราะฉะนั้นในที่นี้ไม่มี verb to be เลย เพราะนั้นไม่มีตัวไหนที่เป็น adjective ค่ะ มีแต่เป็น adverb ทั้งหมด speak เป็น verb มี fast มาขยาย speak อีกทีหนึ่งนะคะ แล้วคำว่า too ก็ขยาย fast อีกทีหนึ่งด้วย เห็นไหมคะ ยากไหมคะเด็กๆ ไปต่อเลยเนาะ เอาละค่ะ มาดูเฉลยกันดีกว่า เนื่องจากว่าเราสอนหลักไวยากรณ์ไปแล้วนะคะ นักเรียนเปิดหนังสือหน้า 124 ค่ะ เรามาดูข้อ A กันเลยดีกว่านะคะ เป็นการ follow the example ให้เลือกระหว่าง adjective กับ adverb นักเรียนเลือกอะไรคะ ข้อที่ 1 The little girl is happy. She is singing. ถูกต้องค่ะ ให้คำว่า happy มาก็ต้องเป็น happily ลูก happily เปลี่ยน y เป็น i แล้วเติม ly นะ ข้อ 2 My friend is polite. He answers his teacher. นักเรียนคิดว่าเติมอะไรคะ เก่งมากค่ะ ก็เป็น politely คำว่า politely ขยายคำว่า answers นักเรียนตอบตามครูไปด้วยนะว่าอะไรขยายอะไรนะคะ ต่อไปค่ะ That boy is foolish. She spends his money. ผู้ชายเด็กผู้ชายคนนี้ดูแบบโง่เขลาเนาะ เพราะอะไรล่ะ เพราะว่าเขา spends his money แบบโง่เขลาคำว่า foolishly ขยายคำว่า spend ใช้จ่ายเงินอย่างไร ใช้จ่ายแบบโง่เขลานะคะ แบบไม่คิดอะพูดง่ายๆนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อ 4 His sister is a good singer. She sings English songs. อะไรเอ่ยมาขยาย sing ลูก ติ๊กตอกติ๊กตอกใบ้ให้ ตรงข้ามกับ good ลูก เป็น adverb ของ good คือคำว่า well ถูกต้องค่ะ ขยายคำว่า sing นะ ร้องอย่างไรร้องอย่างดี ข้อ 5 Her sports car is fast. It runs. เป็นไงคะ sport car เนี่ยเร็วมาก มันวิ่งอย่างไร วิ่งอย่าง fast อ้าว อาจารย์ไม่ใช่ fastly เหรอ ไม่ใช่ค่ะ fast จำไว้เลยว่าในพจนานุกรมไม่บัญญัติคำว่า fastly นะคะ fast เป็นได้ทั้งรูป adjective และ adverb ไม่มีการเติม ly โดยเด็ดขาดนักเรียนดอกจันไว้ด้วยนะ หน้า 124 นะคำว่า fast นะ ดูครูออกสอบด้วยนะจ๊ะ ต่อไปข้อที่ 6 Those soldiers were brave. Brave ที่แปลว่ากล้าหาญลูกทหารเหล่านี้กล้าหาญจังเลย They fought. Fought เป็นช่องสองคำว่า fight ที่แปลว่าต่อสู้ fought อย่างไร fought อย่าง bravely อย่างกล้าหาญไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆ 6 ข้อใครถูกหมดยกมือขึ้น รวมคะแนนให้ครูด้วยนะ เดี๋ยวครูจะตรวจหลังจากที่โรงเรียนเปิดนะจ๊ะ ไปต่อกันเลย ข้อ B boy มา ข้อ B boy ค่ะ The driver of the car had ระหว่าง serious กับ seriously เลือกอะไรคะ เก่งมากค่ะ เลือกคำว่า serious injuries ถูกต้องเลยค่ะเด็กๆ ทำไมล่ะ ทำไมตำแหน่งนี้เป็น adjective เพราะว่าเขาบอกว่าคนขับนะคะ คนขับของรถเนี่ย มีเกิดอุบัติเหตุ เพราะนั้น serious ขยายคำว่า injuries injuries รู้ได้ไงเป็นคำนาม เห็นไหมนักเรียนมันเปลี่ยน y เป็น i แล้วเติม es นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย adjective ต้องมาขยายนามที่อยู่ข้างหลัง ส่วนข้อ 2 the driver of the car was injured นักเรียนเห็นไหม was injuries อยู่ในรูปของ passive voice นะคะ ประธานเป็นผู้ถูกกระทำในที่นี้คือเป็นผู้ถูกทำให้บาดเจ็บ เพราะฉะนั้นแน่นอนค่ะ อะไรที่มาขยาย verb นะคะ เมื่อกี้ครูอธิบายไปแล้ว ถูกต้องค่ะ ก็คือ adverb นั่นเอง เพราะฉะนั้นข้อนี้ต้องตอบว่า seriously seriously มีใครถูกบ้างเอ่ย ต่อมาค่ะ ข้อที่ 3 The book is จุด cheap นะคะ นักเรียนระหว่างข้อ 3 ข้อ 4 เติมอะไรคะ The price of this book is เอามี is ทั้งคู่เลยอะแล้วไงอะแล้วไงคะ มาดูข้อ 3 ค่ะ ข้อ 3 ครูตอบว่า reasonably reasonably ยังไงอะคะ ไหนอาจารย์บอกว่ามี verb to be แล้วต้องเป็น adjective ไงคะ นักเรียนเอามือปิดคำว่า reasonably ก่อน มันก็คือ the book is cheap แปลว่าอะไรคะ แปลว่าหนังสือนี้ถูก ถูกอย่างไรนักเรียน ตัวนี้แหละที่จะมาขยายคำ adjective cheap เป็น adjective อยู่หลัง is นะคะ ส่วนคำว่า reasonably มาขยายชื่ออีกทีว่าถูกอย่างสมเหตุสมผลสมราคา โอเคไหมและข้อ 4 the price of this book is นี่แหละค่ะ มี verb to be ปั๊บ ไม่มีอะไรตามหลัง เพราะฉะนั้นคำนี้ต้องเป็น adjective แน่นอน reasonable reasonable ราคาของหนังสือเล่มนี้สมเหตุสมผลนะคะ ไปต่อค่ะ คือตอนนี้ครูเฉลยแล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าตอนที่นักเรียนดูคลิปไปพร้อมๆกับครูเนี่ย ครูให้การบ้านทำล่วงหน้าไปแล้วเนี่ยนักเรียนจะทำก่อนล่วงหน้า แล้วมาค่อยมาดูเฉลยนะคะ ไม่ใช่ว่านักเรียนฟังคลิปไปทำตามครูไปซะงั้น ไม่มีการคิดวิเคราะห์ก่อนหรือว่าทำการบ้านก่อนเนี่ย อันนี้ไม่โอเคนะคะนักเรียน เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ครูส่งข้อความไปในไลน์กลุ่ม ให้นักเรียนให้รีบทำนะคะ แบบฝึกหัดนะ แล้วเดี๋ยวครูจะปล่อยคลิปออกมา ไม่ใช่ว่าทำตามไปในคลิปเลยนะคะ เอาละค่ะ ฝึกกันต่อเลยข้อ 5 There was a จุด change in her plans นักเรียนตอบอะไร ตอบคำว่า sudden ทำไมตรงนี้เป็น adjective คะ ตอบครูหน่อยสิ แน่นอนค่ะ มี was ที่เป็น verb to be เพราะฉะนั้นหลัง verb to be นะคะ จะต้องมี adjective แหละ และด้านมี a ด้วย a ก็ต้องมีนามตามหลัง ซึ่งนามในที่นี้คือคำว่า change change คือการเปลี่ยนแปลง อะไรเอ่ยมาขยายคำว่าการเปลี่ยนแปลงก็คือคำว่า sudden ซึ่งตำแหน่งที่หายไปคือ adjective ค่ะ มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วในแผนของเธอ เห็นไหมคะนักเรียน ไม่ยากเลยเนาะ มาข้อ 6 ต่อเลย She changed her plans ไม่มีอะไรต่อท้าย แล้วก็ไม่มี verb to be ในประโยคด้วย เพราะฉะนั้นคำที่จะมาเติมนี้จะต้องมาขยาย verb ในประโยคอย่างแน่นอนค่ะ คือขยายคำว่า change เธอเปลี่ยนแผนของเธออย่างไร อย่างรวดเร็วหรืออย่างทันทีทันใด เพราะฉะนั้น sudden ก็กลายเป็น suddenly ยากไหมคะเด็กๆ อ่ะ ต่อเลยเนาะ ต่อไปข้อ 7 ค่ะ Everything in the house is very จุดๆๆและข้อ 8 He walked in จุดๆ so nobody noticed him สองตัวนี้นักเรียนจะเลือกอะไรคะ ระหว่าง quiet กับ quietly แน่นอนค่ะ ข้อที่ 1 นักเรียนมี verb to be เอามือปิดคำว่า very มี verb to be ปั๊บต้องตอบเป็น adjective ค่ะ is very quiet โดยมี adverb มาขยาย adjective อีกทีหนึ่งคือเงียบอย่างไรเงียบมาก very มาขยาย quiet อีกทีหนึ่ง และข้อ 8 ค่ะ ตัวที่จะมาเติมนี้ต้องมาขยาย verb ในประโยคคำว่า walk เดินอย่างไร เขาเดินอย่างเงียบๆ เห็นไหมคะทำให้ไม่มีใครเห็นเขาเห็นไหมไม่มีใครสังเกตเห็นเขา ต่อมาค่ะข้อ 9 He is a จุดจุด manager. He managed the store จุดจุดจุดนักเรียนคิดว่าจะเติมอะไรคะ ระหว่าง successful กับ successfully ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกถูกต้องแล้วค่ะ เห็น verb to be ปั๊บ เห็น a ปั๊บ ต้องมีนามหลัง a ค่ะ He is a manager เพราะฉะนั้นเขาคือผู้จัดการคนหนึ่ง และคำที่จะมาขยายผู้จัดการต้องเป็นคำคุณศัพท์แน่นอนค่ะ เพราะนั้นตอบ successful successful เห็นไหมคะ และคำที่อยู่หลัง store ต้องมาขยาย verb ที่อยู่ในประโยคคำว่า manage manage ร้านค้าอย่างไร manage อย่างประสบความสำเร็จ successfully successfully ไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆพอทำได้ไหมเอ่ย ต่อไปค่ะข้อ 10 นักเรียนมีให้เลือก 2 ช่องเหมือนเดิม There are จุดจุด students ให้เลือกระหว่าง good กับ well กับ they can speak English ให้เลือกระหว่าง good กับ well นักเรียนเลือกอะไรคะ ติ๊กตอกติ๊กตอกเก่งมากค่ะ มี verb to be ปั๊บ ต้องกลายเป็น adjective ค่ะ good students และคำ well คำว่า well ต้องขยายคำที่เป็นกริยาที่อยู่ในประโยคคำว่า speak speak English อย่างไร speak อย่างดีมาก เห็นไหมคะ ไม่ยากเลยเนาะ ถ้าเร็วไปนักเรียนสามารถกรอกลับไปดูนะคะ ด้านหน้าอีกรอบหนึ่งได้นะคะ เอาละไปต่อแล้วนะ มาดูหน้า 125 กันค่ะ เรามาเติม writing ให้เต็มกันดีกว่า ครูเว้นช่องว่างไว้นะคะ แล้วก็มีคำในวงเล็บมาให้ ให้นักเรียนเลือกเติมระหว่าง adjective กับ adverb มาดูค่ะ At Pizza Hut the food is เขาให้เลือกระหว่าง hygienic กับ hygienically ทำไมครูถึงเลือก hygienically มาตามเฉลย เพราะว่า hygienically เนี่ยนะคะมาขยายนะคะคำว่า prepare the food is prepared เป็นรูป passive voice นะคะว่าถูกเตรียมเตรียมอย่างไรเตรียมอย่างถูกสุขอนามัย เห็นไหมคะนักเรียน เพราะฉะนั้นคำนี้ต้องเป็น adverb ซึ่งในหนังสือเติมให้เรียบร้อยแล้ว ต่อมาค่ะ มาดูอันแรก Also the kitchen staff are able to prepare food quite นักเรียนคิดว่าเราจะเติม quick หรือ quickly คะ ถูกต้องค่ะนักเรียนเติมคำว่า quickly และ quickly ขยายอะไร ขยาย prepare เตรียมอาหารค่อนข้างที่จะรวดเร็ว เพราะนั้น quickly ขยาย prepare เนอะต่อค่ะ because the ingredients เครื่องปรุงนะคะจุดๆอะไรเอ่ยคำว่า neat หรือ neatly neatly ค่ะ ถูกต้อง have been arranged มีคำว่าอะไรมาคั่นระหว่าง have been กับ arranged ก็ต้องเป็น adverb ค่ะ ถูกตะเตรียมเป็นรูป passive แล้วนะ ถูกตะเตรียมอย่างไร neatly adverb ขยายคำว่า arrange ก็คือเตรียมอย่างปราณีตค่ะนักเรียน ปราณีต in front of them so that they can reach them จุดจุดจุดนักเรียนคิดว่าเติมอะไรดี ให้คำว่า easy กับ easily ติ๊กตอกติ๊กตอกถูกต้องค่ะ ต้องเติม easily สินักเรียน เพราะมันขยายคำว่า reach ไงคะ เข้าถึงอย่างไร เข้าถึงอย่างง่ายดายเห็นไหมอ่ะ มาต่อเลย The fruit, tomatoes, onions, meat and garlic have already been จุดจุดจุดแล้วก็มีคำว่า chopped อยู่ในรูป passive voice อีกแล้ว already been chopped chopped ก็คือการแบบสับสับสับหั่นเป็นลูกเต๋าอะเพราะฉะนั้นอันตัวนี้ต้องมาขยาย verb ค่ะ เพราะฉะนั้นต้องเป็น adverb แน่นอนคือคำว่า finely chop เป็นอย่างดีก็คือทำหั่นเป็นอย่างดีนะคะ either for use in the preparation of pizza or for their จุดจุดนักเรียนคิดว่าข้อ 5 ตอบอะไรคะ for their จุดจุดให้คำว่า good กับคำว่า well เลือกอะไรดี ถูกต้องค่ะ ต้องใช้คำว่า well ลูก well stocked salad bar นะคะ นี่ไม่ยากเลยเห็นไหม จัดเตรียมพิซซ่ามานะคะ โอเคไหมตรงนี้ต้องเป็น adverb นะ เพราะว่าคำว่า there เป็น adjective stock เป็น adjective ขยายคำว่า salad เพราะฉะนั้นต้องมี adverb มาขยาย adjective อีกทีหนึ่งค่ะ ต่อไปข้อ 6 there ขอโทษ there the various vegetables are จุดๆข้อ 6 ตอบ nicely ถูกต้องเหมือนเดิมค่ะ are arranged เป็น passive voice ต้องมี adverb มาขยาย verb คือคำว่า arrange อีกทีหนึ่ง แต่เตรียมอย่างไร แต่เตรียมอย่างดีในชาม in bowls so customers can help themselves ต่อเลยนะ The eating areas บริเวณที่ใช้สำหรับกินเนี่ย are kept ถูกเก็บไว้นะคะ จุดจุดจุด clean and the managers have คำนี้ค่ะนักเรียนจะคิดว่าจะเขียน beautiful หรือ beautifully ดีค่ะ เก่งมากค่ะ ตอบ beautifully ค่ะ เพราะมันขยายคำว่า kept นั่นเอง ถูกเก็บรักษาไว้อย่างสวยงามนะคะ โอเคนะ ต่อเลยข้อ 8 the manager have จุดๆให้คำว่า supplied มา supply large amount of salt นักเรียนตอบ generous หรือ generously คะ เก่งมากค่ะ generously เพราะคำนี้ขยายคำว่า supplied นะคะโอเคไหมนักเรียนอย่างกว้างขวาง มีเกลือ มี pepper and other spices for the customers use เยอะแยะมากมายเลยเห็นไหมทีนี้เขาบอกว่า Pizza Hut also จุดๆตอบ ระหว่างใคร kindly ตอบ kindly ค่ะ kindly supplies เนื่องจาก supplies เติม s ประธานคือ Pizza Hut เป็นเอกพจน์บุคคลที่ 3กริยาที่ตามมาต้องเติม s หรือ es เป็น y เป็น i และเติม es เพราะฉะนั้นตัวที่ขยาย verb ก็คือ adverb เพราะฉะนั้นตอบ kindly นะ ต่อเลย colorful placemat with games or puzzle to keep children จุดๆนักเรียนตอบ suitable หรือ suitably คะ มีคำว่า occupied during the meal อยู่ตามหลัง ตอบไล่เร็ว ติ๊กตอก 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 เก่งมากค่ะ ก็คือ suitably to keep children อย่างเหมาะสมนะคะ ระหว่างมื้ออาหารนะ ดูแลเด็กอย่างเด็กๆ ลูกๆนะคะ อย่างเหมาะสม เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องเป็น adverb ค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆ ตรวจทันกันหรือเปล่านะคะสำหรับคนที่ทำตามครูระหว่างดูคลิปนะคะ ก็ต้อง ทำความเข้าใจให้ถ่องแท้ด้วยนะคะ แต่สำหรับคนที่ทำมาล่วงหน้าก่อนดูคลิป ตามที่ครูบอกเนี่ยก็ขอชื่นชมนะคะ ขอให้นักเรียน ที่ดูคลิปนะคะ หากมีข้อสงสัยใดๆ นักเรียนสามารถ สอบถามครูได้ตลอดเวลาทางไลน์ส่วนตัวนะ หรือว่าโทรศัพท์มาก็ได้นะคะ แต่ว่า งานชิ้นนี้นะคะครูขอให้นักเรียนทำลงในหนังสือตัวเองให้เรียบร้อยนะคะ แล้วเดี๋ยวเปิดเทอมมาเราจะตรวจกันในวันเปิดเทอมวันแรก วันแรกของที่เราเปิดเทอมนะคะ ครูจะให้นักเรียนส่งในคาบเรียน เช่นม2/1 เจอกันวันศุกร์เราก็จะส่งกันในวันศุกร์ในคาบเรียน 2/2 เจอกันวันไหนก็ส่งวันนั้นนะคะ 2 3 2 4 ตามที่บอกเลย 2 2 จะเจอวันพุธเนาะและ 2 3 กับ 2 4 จะเจอพฤหัส เพราะฉะนั้นส่งในคาบนะคะในอาทิตย์แรกที่เราเจอกัน สำหรับคลิปที่ 4 ที่ครูปล่อยมานี้นะคะ ถ้า นักเรียนมีข้อสงสัยก็อย่างที่บอกนะคะ สอบถามได้ตลอดทุกเวลาทุกเมื่อ แล้วก็วันนี้นะคะ ลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ